มีประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับประกาศเตือนเรื่องฝนตกหนักแล้วก็จะมีคลื่นลมแรง
ครับ
เป็นฉบับที่ สิบสาม นะครับประกาศเตือนทั้งในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ให้ต้องระวังนะครับอย่างในพื้นที่ภาคเหนือก็ประกาศเตือนประชาชนที่อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่าน แพร่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกที่มันต่อเนื่องมาหลายวันอาจสะสมเพิ่มขึ้นด้วยในช่วงนี้ครับเนื่องจากมีร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาผ่านภาคเหนือตอนบนแล้วก็ประเทศลาวเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันในภาคใต้ของไทยหรืออ่าวไทยครับ
ครับ
ซึ่งอากาศแบบนี้จะทำให้บริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงโดยจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับก็ขอเตือนให้ชาวเรือต้องระมัดระวังเรือเล็กนะครับที่มีขนาดต่ำกว่า สอง วาควรงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมก็รวมๆ
ครับ
ทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ช่วงนี้ต้องระวังภัยจากฝนตกหนักนะครับ
ต้องดูอีกทีช่วงปลายสัปดาห์นะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรส่วนที่น่านยังน้ำท่วมแล้วก็ประสบภัยหลายพื้นที่ครับผู้ว่าราชการจังหวัดน่านคุณสุวัฒน์พรหมสุวรรณสรุปสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดน่านหกอำเภอก็คืออำเภอสันติสุขท่าวังผาอำเภอปัวอำเภอภูเพียงอำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอเมืองน่าน ได้รับผลกระทบแปดสิบหมู่บ้านด้วยกันครับแบ่งเป็นอำเภอสันติสามสิบแปดหมู่บ้านอำเภอท่าวังผายี่สิบเอ็ดหมู่บ้านอำเภอปัวเก้าหมู่บ้านมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายที่บ้านนาก้ออำเภอภูเพียงกระทบสิบสามหมู่บ้านอำเภอเฉลิมพระเกียรติหนึ่งหมู่บ้านอำเภอเมืองน่านกระทบสองตำบลครับตำบลผาสิงห์ตำบลในเวียง ตอนนี้มวลน้ำจากทิศเหนือก็มาถึงตัวเมืองทำให้เขตเทศบาลเมืองน่านถนนหลายสายรถเล็กไปไม่ได้นะครับได้แก่บริเวณสี่แยกอมรศรีถนนมหายศบางช่วงได้รับผลกระทบสี่แยกตลาดโต้รุ่งถนนอนันตวรฤทธิเดชถนนข้าหลวงและหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับพ่อค้าแม่ขายต้องขนของไปขายกันหน้าตลาดราชพัสดุด้วย บรรยากาศการขายของก็ขายดีครับอย่างเช่นอาหารสำเร็จรูปอาหารพร้อมรับประทานต่างๆเพราะว่าชาวบ้านเขาน้ำท่วมทำอาหารรับประทานเองไม่ได้ต้องออกมาซื้อที่เทศบาลเมืองน่านกับชุมชนหัวเวียงใต้ก็ตั้งศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งและก็ทำกับข้าวช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่ ยี่สิบแปด ชุมชน สาม หมู่บ้านด้วยครับ
ตอนนี้ความช่วยเหลือนะฮะก็กำลังลงไปจากหน่วยงานภาครัฐนะครับที่จังหวัดน่านเนี่ยตอนนี้เจอหนักจริงๆนะครับ
ครับ ครับ